บทที่ 441 คืนนี้เป็นคืนแห่งการแข่งฆ่าตอนที่แสงตะวันแห่งวันใหม่สาดส่องมายังตระกูลโม่ทุกคนก็ล้วนตกใจกับสิ่งที่เห็นตระกูลโม่เกลื่อนกลาดไปด้วยศพ ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามข่าวที่ตระกูลโม่ถูกฆ่าล้างตระกูลก็แพร่ไปทั้งเมืองเจียงหลินในขณะเดียวกันข่าวที่ลู่ฝานกลับมาก็ถูกทุกคนรู้ข่าวกันหมด คนไม่น้อยกำลังคุยกันว่าลู่ฝานคนนี้จิตใจโหดเหี้ยม แต่ก็มีคนที่เข้าใจเหตุผลหลุดหัวเราะพูดออกมาว่าสองตระกูลสู้กันเป็นตายยังจะต้องมาพูดเรื่องคุณธรรมอะไรกันด้วยหรือไง คิดอยากจะฆ่าล้างตระกูลคนอื่นเขาก็ต้องเตรียมใจว่าตระกูลตนเองจะโดนเหมือนกัน ทุกอย่างเป็นการหาเรื่องใส่ตัวไม่มีอะไรต้องพูด คนส่วนใหญ่ตกใจกับความแข็งแกร่งของลู่ฝานตระกูลลู่ที่เดิมทีถูกบีบจนเกือบจะสิ้นตระกูลไปแล้วแต่พอมีลู่ฝานกลับมาทุกอย่างก็กลับตาลปัตร ตอนนี้ลู่ฝานแข็งแกร่งถึงขั้นไหนกันแน่ไหนใช่ว่าตระกูลโม่ไปเชิญยอดฝีมือยอดแดนปราณนอกมาไม่ใช่หรือไง หรือว่าตอนนี้ลู่ฝานมีพลังถึงระดับแดนปราณชีวิตแล้ว นี่มันเกินไปหน่อยนะ ทุกคนไม่อยากจะเชื่อแต่ก็พูดความเป็นไปได้อื่นๆไม่ได้ ทั้งเมืองเจียงหลินล้วนกำลังหาสืบหาข่าวว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ ส่วนพวกคนที่ตอนแรกตั้งตัวเป็นศัตรูกับตระกูลลู่ตามตระกูลโม่นั้นก็เริ่มเก็บข้าวของหลบหนีแล้ว ตระกูลโม่ถูกกวาดล้างหมดแล้วอีกไม่นานตระกูลลู่ก็จะแก้แค้นพวกเขา ตอนนี้ในเมืองเจียงหลินก็วุ่นวายกันไปหมด ที่จวนผู้เฝ้าเมือง เมื่อคืนโจเจิ้นโสวอนอนพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เขาเป็นคนแรกที่ได้ข่าวว่าตระกูลโม่ถูกกวาดล้าง ตอนที่คนรับใช้มารายงานเขานั้นเขากำลังเล่นสนุกกับเมียน้อยที่เพิ่งแต่งงานเข้ามาใหม่อยู่บนเตียง พอรู้ข่าวเขาก็ร่วงตกเตียงทันทีเกือบตกไปที่ใบหน้าของเมียน้อยตนเองตาย จะว่าไปแล้วตระกูลโม่ก็สนิทสนมกับเขาดีเหมือนกัน แน่นอนเป็นโจเจิ้นโสวที่พร้อมไปด้วยอบายมุขทั้ง5ประการอย่างเขา ขอเพียงฝั่งตรงข้ามเอาอะไรมาให้หน่อย เขาก็ดีกับคนนั้นหมดและตระกูลโม่ก็ให้อะไรเขาเยอะที่สุด ก็เลยต้องโอนเอียงไปทางตระกูลโม่ ขอเพียงตระกูลโม่ไม่ทำผิดกฎระเบียบ เขาก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กันได้บ้าง เช่นครั้งนี้ที่ให้คนของโจรผู้เฝ้าเมืองไปดูการต่อสู้ มีคนของโจรผู้เฝ้าเมืองอยู่ด้วย ต่อให้ตระกูลลู่จะยอมสู้ตายกัน ก็เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นกลับไม่เหมือนกับที่คาดการไว้ ตระกูลโม่ได้เปรียบเสียขนาดนี้กลับถูกคนโจมตีจนแพ้แถมยังถูกฆ่าล้างตระกูลอีก โจเจิ้นโสวโมโหมากนี่ไม่ใช่แค่การมาตบหน้าเขาเท่านั้น แต่ยังตัดขาเขาด้วย ปรึกษากับกุนซือชั่วของตนเองทั้งคืน โจเจิ้นโซวตัดสินใจจะสั่งตระกูลลู่เสียหน่อย อาศัยจังว่าตอนนี้ที่ตระกูลลู่ยังเสียหายมากอยู่ โจเจิ้นโซวตัดสินใจจะกดดันพวกเขาเสียหน่อย อย่างไรเสียตอนนี้เขาก็มีเหตุผลมากพอ คนของโจรโจเจิ้นโซวไปตายอยู่ที่ตระกูลลู่เป็นข้ออ้างที่ดีที่สุด พอปรึกษากันเสร็จโจเจิ้นโซวก็พาลูกน้องบุกไปยังตระกูลลู่อย่างยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้ตระกูลลู่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละแบบแล้ว ไม่มีความดีใจจากชัยชนะตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้านี้คนตระกูลลู่จัดการศพในบ้านมาตลอด ศพของคนตระกูลโม่ก็เอาไปทิ้งหมดแล้ว เผาหมดแล้วแบบไหนสะดวกก็ทำตามแบบไหน เหล่าลูกเมียของคนตระกูลลู่ก็เอาศพมากระทืบ เอาแส้ฟาดระบายความแค้นลู่ฝานก็เห็นหมด ส่วนศพของคนตระกูลตนเองก็ฝังให้อย่างเรียบร้อย ลู่ฝานก็ยืนอยู่ด้านหน้าของป้ายวิญญาณที่เพิ่งแกะสลักเสร็จ สายตามองไปยังป้ายวิญญาณของลู่เทียนกัง ตั้งแต่เด็กลู่ฝานก็มีความทรงจำกับคนคนนี้ไม่ค่อยดีนัก เป็นคนบ้าที่เสียงดังไม่ฟังใคร สมองบ้าบ้าบอๆแต่ใครจะรู้ว่าเขาจะมีใจเด็ดเดี่ยวเหมือนกัน ถึงได้มารับกระบี่แทนลู่หาวในตอนท้าย สุดท้ายก็ตายคาสนามรบ บทที่ 442 จะมองคนแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆ ลู่ฝานถอนหายใจยาวแล้วก็แกะสลักอักษรคำว่าภักดีคุณธรรมใส่บนป้ายวิญญาณของลู่เทียนกัง ลู่หมิงก็ยืนข้างลู่ฝานพอเห็นลู่ฝานทำแบบนี้ลู่หมิงก็ยิ้มพูดว่าลู่ฝานถ้าวันไหนฉันตายไปได้นายมาแกะสลักคำว่าภักดีคุณธรรมให้ฉันด้วยคงจะดีมากเลย ลู่ฝานก็มองลู่หมิงอย่างลึกซึ้งนายไม่ตายหรอกเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ลู่หมิงก็ยิ้มเบาๆแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร คำนับให้กับป้ายวิญญาณทั้งหลายลู่ฝานก็ค่อยเดินออกไปข้างนอก ตอนนี้ตระกูลลู่กำลังฟื้นตัวจากทุกอย่างเรื่องมากมายจะต้องให้เขามาเป็นผู้นำเขาเป็นเจ้าบ้านตอนนี้ล่ะ เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านแย่แล้วครับคนของจวนโจเจิ้นโสวมาแล้ว ลูกหลานน้องของตระกูลลู่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาแต่เป็นเด็กอายุ 12-13 ปีจะเห็นได้ว่าตอนนี้ตระกูลลู่ขาดคนใช้งานมากแค่ไหน ลู่ฝานขมวดคิ้วพูดว่าคนของโจรโจเจิ้นโสวมาทำอะไร ลู่หมิงพูดว่าเพื่อมาอะไรเอาตอนนี้ไม่มีเรื่องดีแน่นอน ลู่ฝานพูดว่าพาพวกเขาไปห้องโถงรับรองแล้วกัน เด็กคนนั้นก็ตอบรับแล้วรีบวิ่งออกไปลู่ฝานก็เท้าเดินไปยังห้องโถงรับรอง หลังจากนั้นช่วงธูปหนึ่งดอกลู่ฝานก็มาถึงห้องโถงรับรองตอนนี้ห้องโถงรับรองที่ตระกูลลู่พูดถึงได้พังทลายไม่เป็นท่าหมดแล้วแม้แต่ก้าวรับแขกก็ยังไม่เหลือ มีชายสวมชุดจีน7-8 คนยืนอยู่ในห้องโถงด้วยท่าทางเชิดหน้าชูตาคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าชายพวกนั้นสวมชุดนักบูลายเมฆดำบนเข็มขัดมีตัวอักษรอูอานสีเงินอย่างชัดเจนตัวอักษรดูยิ่งใหญ่นี่คือสัญลักษณ์ของทางการในประเทศอูอานหรือเรียกว่าเสื้อทางการเมฆดำสีของเข็มขัดจะแสดงถึงระดับของตำแหน่ง สีเงินเป็นสัญลักษณ์ของผู้เฝ้าเมืองลู่ฝานเพิ่งได้เจอกับโจเจิ้นโซวของเมืองเจียงหลิงเป็นครั้งแรกพอมองดูชายวัยกลางคนที่อายุเกิน40ลู่ฝานก็ยื่นมือไปหยิบเก้าอี้ขาหักหนึ่งตัวมานั่งแล้วพูดว่าโจเจิ้นโซวขออภัยที่ตระกูลลู่เสียมารยาทแต่คิดว่าโจเจิ้นโซวน่าจะรู้ว่าตระกูลลู่ของพวกเราเพิ่งเจอกับเคราะห์ภัยครั้งใหญ่คงจะไม่ว่ากันหรอกนะครับ โจเจิ้นโซวเห็นว่าลู่ฝานกล้ามานั่งตรงหน้าแบบนี้ก็มีสีหน้าโกรธเล็กน้อยเพราะพวกเขายังยืนอยู่เลย โจเจิ้นโซวก็หันไปส่งเสียงพูดกับลู่เฮาหอรานคุณท่านลู่ลูกหลานตระกูลลู่ของพวกคุณไร้มารยาทแบบนี้เลยหรือ พวกนักบูที่ยืนอยู่ข้างๆโจเจิ้นโซวก็ตวาดไปทางลู่ฝานเหมือนกันบังอาจไอ้หนูเจอโจเจิ้นโซวยังไม่โค้งคำนับทักทายอีก เหล่าลูกหลานตระกูลลู่ก็จ้องมองชายคนนั้นขอเพียงลู่ฝานออกคำสั่งพวกเขาก็ไม่เกรงใจที่จะกระทืบหมอนี่ให้พิการไป ลู่เฮาหอรานพูดนิ่งๆว่าต้องขออภัยด้วยโจเจิ้นโซวนี่คือลู่ฝานหลานของผมตอนนี้ก็เป็นเจ้าบ้านลู่คนใหม่แล้วนายมีอะไรก็ถามเขาได้เลยครับ โจเจิ้นโซวแกล้งทำเป็นตกใจพูดว่าอ้าวหรือที่แท้ท่านนี้ก็คือลู่ฝานยอดอัจฉริยะแห่งเมืองเจียงหลิงเรานี่เองน่าเสียดายผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องวิถีบูเสียเท่าไหร่นักการทดสอบของสถาบันสอนวิชาบูผมไม่เคยไปดูเลยก็เลยไม่ได้รู้จักเจ้าบ้านลู่ฝาน ลู่ฝานพูดนิ่งๆว่าโจเจิ้นโซวนายมีอะไรก็ว่ามาตรงมาตรงเลยตอนนี้ผมยุ่งมากไม่มีเวลามาเกรงใจกับนาย โจเจิ้นโซวก็หน้าแดงขึ้นมาทันทีนักบูที่อยู่ข้างๆก็ด่าออกมาทันทีไอเด็กคนนี้สมควรตายพอให้เกียรติหน่อยก็อวดดีจะบอกให้นักตระกูลลูกของพวกนายมาฆ่าคนของจวนผู้เฝ้าเมืองตายตอนนี้พวกเราจะมาจับคนร้ายไปเข้าคุกรีบส่งตัวคนนั้นออกมา ลู่ฝานก็หน้าบึ้งเล็กน้อยเอานิ้วประสานกันสองมือแล้วจ้องมองโจเจิ้นโซวนิ่งไม่ขยับ ที่แท้พวกคุณก็มาด้วยเรื่องนี้หรอกหรือเหอะเซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 443 พอลู่ฝานส่งเสียงไม่พอใจบรรยากาศก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันที ลูกหลานของตระกูลลู่ทั้งหลายที่ยืนอยู่ข้างๆก็เริ่มเอื้อมมือไปจับอาวุธแล้ว โจเจิ้นโซวเดินถอยหลังไปสองก้าวถึงแม้เขาจะเป็นผู้เฝ้าเมืองแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องนักบูแล้วก็เขาก็เป็นแค่นักบูที่เพิ่งฝึกถึงแดนปราณในเท่านั้นพอเผชิญหน้ากับพวกคนตระกูลลู่ที่มีรังสีอาฆาตพลุ่งพล่านทั่วตัวแบบนี้เขาก็เริ่มหวาดกลัวขึ้นมาเหมือนกัน พวกนายจะทำอะไรคิดจะกบฏหรือไงโจเจิ้นโซวแซงทำเป็นตวาดออกมาอย่างไม่สะทกสะท้าน ตอนนี้ลู่ฝานก็ค่อยๆลุกขึ้นตระกูลลู่ของเราไม่ได้คิดจะเป็นปฏิปักษ์กับทางการโจเจิ้นโซวท่านก็เป็นผู้เฝ้าเมืองเสเพลของท่านไปตระกูลลู่ของพวกเราก็จะเป็นตระกูลนักบูต่อไปเดิมทีพวกเราก็ไม่ติดต่ออะไรกันเป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วตอนนี้ก็ทำตามแบบเดิมดีกว่าส่วนคนร้ายที่ท่านขอต้องขออภัยด้วยจริงๆเขาได้ตายในสงครามที่ต่อสู้กับตระกูลโม่ไปแล้วเชิญกลับไปเถอะ ลู่ฝานสั่งให้ส่งแขกเขาไม่กลัวผู้เฝ้าเมืองอะไรเลยด้วยซ้ำ ประเทศอูอานนักบูเป็นใหญ่จะว่าไปแล้วฐานะศิษย์สถาบันสอนวิชาบูของเขาก็เพียงพอที่จะให้เขาไม่ต้องไปสนใจผู้เฝ้าเมืองที่เป็นคนระดับนั้นของทางการ นี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมคนจำนวนนับไม่ถ้วนอยากจะเข้าไปฝึกวิชาในสถาบันสอนวิชาบู ดินแดนนี้ผู้แข็งแกร่งเป็นใหญ่ถ้าอยากจะกดดันหัวคนอื่นขอโทษทีเอาพลังของนายออกมาสิ ยิ่งเป็นคนของทางการก็ยิ่งต้องทำตามระเบียบลู่ฝานไม่เชื่อว่าอยู่ดีอยู่ดีโจเจิ้นโสวจะกล้านำกำลังพลเข้ามาตระกูลลู่ของพวกเขา คิดว่าสารวัตรของประเทศอูอานที่มีอยู่เต็มเมืองเป็นพวกโง่หรือไง โจเจิ้นโซวอถูกทำให้โมโหไม่น้อยหลายปีมาแล้วเขาไม่เคยเจอคนที่กล้าโอหังต่อหน้าเขาแบบนี้เลย โจเจิ้นโซวอชี้หน้าลู่ฝานแล้วพูดว่าไอเด็กตระกูลลู่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์สถาบันสอนวิชาบูแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรนายฉันว่านายนี่แหละที่เป็นคนฆ่าคนตั้งลานประลองเป็นตายขึ้นไม่โดยไม่ทำตามระเบียบพาคนไปฆ่าล้างตระกูลโม่โดยพลการหลายสิบปีมานี้ในเมืองเจียงหลิงยังไม่เคยมีใครโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างนายมาก่อนตอนนี้ฉันจะจับนายไปเข้าคุกลงมือเลย โจเจิ้นโซวอสั่งการนักบูสองคนด้านหลังก็ยกมือจะไปจับลู่ฝาน พลังปราณของสองคนก็ปล่อยออกมาเป็นเสื้อปราณปกคลุมกายล้วนเป็นนักบูแดนนอก ทางตระกูลลู่ก็จะลงมือแต่ลู่ฝานกลับปล่อยพลังปราณออกมาร่างกายเคลื่อนไหวดังเงาเข้าไปต่อยคนละหมัดจนสองคนนั้นล้มลงพื้น ไม่ต้องใช้ทักษะวิชาบูอะไรเลยด้วยซ้ำแค่ใช้พลังปราณที่ระเบิดออกมาหลายสิบส่วนก็สามารถต่อยนักบูแดนปราณนอกสองคนนี้สลบไปได้แล้ว มีระดับแดนนอกเหมือนกันต่อให้สองคนนี้จะมีพลังปราณแข็งแกร่งแค่ไหนก็ดีหรือจะใช้วิชากายอะไรต่างๆก็ตามล้วนไม่สามารถเทียบเคียงกับนักเรียนของสถาบันสอนวิชาบูได้หรอก เป็นข้อแตกต่างขององค์การถ่ายทอดวิชาวิทยายุทธเหมือนกันฝ่ายหนึ่งเดินสายนอกรีดฝึกวิชาที่แย่ๆออกมาส่วนอีกฝ่ายตอนเริ่มต้นก็ได้สัมผัสกับวิชาระดับสุดยอดมียอดฝีมือคอยชี้แนะก็เลยไม่เหมือนกันเป็นธรรมดา ก็เหมือนกับพวกเมืองซันถึงแม้จะมีวิทยายุทธระดับยอดแดนปราณนอกถ้าพวกเขาได้เข้าไปในสถาบันสอนวิชาบูเกรงว่าแม้แต่พวกเฉียวเซวียนก็ยังสามารถจัดการพวกเขาได้อย่างสบายๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงลู่ฝานเลย ลู่ฝานใช้กระบวนท่าเดียวสยบศัตรูโจเจิ้นโซวอเห็นแล้วต้องถอยหลังไปหลายก้าวใบหน้าก็เริ่มกลัว ลู่ฝานนายคิดจะทำอะไรฉันขอเตือนไว้ก่อนนะว่าฉันเป็นคนของทางการเป็นตัวแทนของประเทศอูอานถ้านายลงมือกับฉันก็จะมีโทษประหาร9ชั่วโคตร ตอนนี้ก็มีเสียงด่าดังเข้ามาเรื่อยๆงั้นหรือทำไมฉันรู้สึกว่าต่อให้ศิษย์น้องลู่ฝานฆ่านายตายก็จะไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยล่ะ คนที่ออกมากับเสียงก็คือฮานเฟิงแล้วฮานเฟิงก็โยนป้ายแนหนึ่งมาตรงหน้าของโจเจิ้นโซวอแล้วพูดว่ารู้จักไหม โจเจิ้นโซวอก้มหน้าลงไปดูบนป้ายเหล็กธรรมดาธรรมดานั้นเขียนอักษรไว้ว่าฮาน บทที่244อักษรฮานตัวนี้ก็แปลกเหมือนกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งเปลี่ยนรูปร่างไปไม่หยุดแต่พอจ้องมองดูกลับไม่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรน่าแปลกมากเลย โจเจิ้นโซวอก็สีหน้าเปลี่ยนทันทีเขาเข้าใจความหมายแฝงของอักษรฮานตัวนี้ ตระกูลฮานท่านเป็นคนตระกูลฮานงั้นหรือให้ตายเถอะผมมีตาหาไร้แววคุณชายตระกูลฮานมาที่นี่ไม่ได้ไปต้อนรับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับขออภัย โจเจิ้นโซวอเก็บป้ายนั้นขึ้นมาอย่างเคารพสองมือยกป้ายไว้แล้วเดินมาตรงหน้าฮานเฟิงแล้วยื่นป้ายคืนให้กับฮานเฟิง ฮานเฟิงเก็บป้ายกลับมาแล้วพูดว่าไอ้พวกโง่มีตาแต่ไร้แววดูก็รู้ว่าตำแหน่งนี้สืบทอดมาอีกทีศิษย์น้องของฉันไม่ใช่คนที่นายจะมาหาเรื่องด้วยได้นายไปสืบดูแล้วกันชื่อของลู่ฝานแห่งคณะหนึ่งเดียวตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งเขตตงหวาแล้วเป็นศิษย์เอกของสถาบันสอนวิชาบูหลังจากออกมาจ่ายเงินเพียงเล็กน้อยก็สามารถซื้อตำแหน่งสารวัตรได้แล้วแต่นายกลับกล้ามาหาเรื่องเขาฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าในหัวของนายมีแต่ขี้หรือไงให้ตายเถอะ ฮานเฟิงด่าไปเหมือนด่าลูกน้ำลายกระเด็นเต็มหน้าของโจเจิ้นโซวอไปหมด แต่โจเจิ้นโซวอก็ยังยืนอย่างเคารพอยู่ตรงนั้นไม่กล้าขยับตัว ช่วยไม่ได้คำว่าตระกูลฮานคำนี้มันมีความหมายยิ่งใหญ่เลยแต่จากนั้นคำที่ฮานเฟิงพูดออกมาก็ทำให้ใจของโจเจิ้นโซวอกระตุกอีกครั้งศิษย์เอกของสถาบันสอนวิชาบูให้ตายเถอะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งลู่ฝานเพิ่งได้เข้าไปในสถาบันสอนวิชาบูไม่นานไม่ใช่หรือไง ลู่เฮาหอรานกับลู่หมิงล้วนใช้สายตาแปลกใจมองไปยังลู่ฝาน ลู่หมิงพอรู้ว่าลู่ฝานเป็นคนนำพาคณะหนึ่งเดียวรุ่งเรืองขึ้นจริงแต่ว่าลู่ฝานจะเอาชนะคณะหยินหยางได้จริงๆหรือ พระเจ้าลู่ฝานสร้างความมหัศจรรย์ในรอบ100 ปีเลยนะเนี่ยที่เขากลับมาครั้งนี้สิ่งที่เขาพลาดไปเท่าไหร่แล้ว ลู่ฝานลูบจมูกตนเองศิษย์ที่ฮานเฟิงพูดเสียจนเขาทำตัวไม่ถูกแล้ว ศิษย์เอกของสถาบันสอนวิชาบูอาแฮมอาแฮมฉายานี้เขาไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำ ฮานเฟิงเอามือตบหน้าของโจเจิ้นโซวอถึงแม้จะไม่ได้ออกแรงแต่ก็ตบลงไปจนเสียงดังออกมาจากใบหน้าของโจเจิ้นโซวอ รีบไสหัวออกไปเสียเถอะต่อไปถ้ายังกล้ามาเหยียบที่ตระกูลลู่แม้แต่ก้าวเดียวฉันรับรองเลยว่านายจะทำตำแหน่งผู้เฝ้าเมืองไม่ได้อีกต่อไปหรือแม้แต่ชีวิตก็รักษาไว้ไม่ได้ไป โจเจิ้นโสวรีบตอบรับแล้วก็หันหลังกลับไม่กล้าอยู่ต่ออีกเลย ส่วนสองคนที่ถูกลู่ฝานต่อยล้มลงไปก็ถูกคนของตระกูลลู่จับโยนออกไปเหมือนขยะ ลู่ฝานเห็นดังนั้นก็ยิ้มพูดกับฮานเฟิงว่าศิษย์พี่ฮานเฟิงครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลย ฮานเฟิงก็ยิ้มพูดว่าพี่น้องกันเองมาขอบคุณอะไรกันลู่ฝานนายไม่ต้องไปเกรงใจกับไอ้พวกทึ่งนี่หรอกไม่ต้องพูดถึงแค่เมืองเจียงหลินเล็กๆนี่เลยทั้งเขตตงหวานายก็ไม่ต้องกลัวใครไอ้โจเจิ้นโสวโม่คนนี้กลับไปแล้วคงสืบข้อมูลของนายแน่นอนพอมันสืบได้แล้วก็จะตกใจกลัวไปเอง ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆแล้วก็หันหลังเดินจากไป และก็เหมือนกับที่ฮานเฟิงพูดไว้โจเจิ้นโสวที่วิ่งออกตระกูลลู่พอออกมาก็ตวาดเสียงดังใครก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของลู่ฝานมาให้ฉันฉันจะดูให้ตายเถอะลู่ฝานไปเรียนมายังไงน่ากลัวมากเลยแม้แต่คุณชายของตระกูลฮานก็รู้จัก ไม่กี่ชั่วโมงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลู่ฝานเป็นตับๆก็วางอยู่บนโต๊ะของโจเจิ้นโสว ดูไปแค่ชั่วทูบหนึ่งดอกโจเจิ้นโสวก็เหงื่อแตกเต็มหน้า จากนั้นโจเจิ้นโสวก็ตะโกนออกมาว่าเร็วเข้ารีบไปเตรียมของกำนันฉันจะไปขอขมาที่ตระกูลลู่พวกนายนี่มันโง่จริงๆเลยนะบ้าจริงเล่นเอาฉันเกือบตายแล้วเชียว เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 445 บ่ายของวันนั้นโจเจิ้นโสวก็พาคนเข้ามาตระกูลลู่ เพียงแต่ว่าไม่เหมือนกับครั้งก่อนครั้งนี้ไม่เพียงเข้ามาอย่างมีความเคารพเท่านั้นยังมีของกำนันเต็มรถเข้ามาด้วย แต่ต่อให้เป็นแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับการต้อนรับจากคนตระกูลลู่ลู่ฝานไม่อยากจะเจอหน้าเขาเลยด้วยซ้ำก็เลยบอกให้คนของตระกูลออกไปรับแทนแล้วก็ไล่กลับ แน่นอนว่าของกำนันก็ต้องรับไว้ตอนนี้ตระกูลลู่กำลังอยู่ในช่วงลำบากของที่มีคนเอามาให้รับไว้ได้ก็รับไว้ โจเจิ้นโสวที่น่าอนาถไม่ได้ดื่มแม้แต่ชาถ้วยเดียวยืนอยู่ที่หน้าประตูกว่าครึ่งชั่วยามถึงจะยอมกลับไปอย่างทำอะไรไม่ได้ โจเจิ้นโสวที่ก้มหน้าเศร้าสร้อยมีชาวเมืองของเมืองเจียงหลินไม่น้อยพบเห็น ไม่ถึง2ชั่วยามเรื่องก็แพร่ไปทั้งเมืองเจียงหลิน โจเจิ้นโสวเข้าตระกูลลู่แล้วถูกปฏิเสธฐานะของลู่ฝานในตอนนี้สูงกว่าผู้เฝ้าเมือง ยิ่งมีคนที่รู้ข่าวเร็วยังรู้อีกกว่าตอนนี้ในตระกูลลู่มีแขกคนสำคัญที่โจเจิ้นโสวเห็นแล้วก็ต้องคำนับให้ ตอนนี้ตระกูลลู่ดังจนข่าวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วถึงแม้ตอนนี้ตระกูลลู่จะเจ็บหนักแต่มีลู่ฝานอยู่ในสายตาของชาวเมืองเมืองเจียงหลินตระกูลลู่ในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าก่อนมาก ฟ้ายังไม่มืดนักธุรกิจในเมืองเจียงหลินที่ได้รู้ข่าวก็เริ่มมาประจบตระกูลลู่ ตระกูลจางเป็นผู้นำนักธุรกิจก็เข้ามามอบของกำนันให้ตระกูลลู่กันทีละคนทีละคน ขาดคนงานก็เอาคนงานมาให้ขาดยารักษาโรคก็เอายามาให้ ยิ่งกว่านั้นยังมีคนแสดงท่าทีว่าร้านค้าของตระกูลลู่ที่ถูกทำลายไปจะไม่มีใครไปแย่งชิงเด็ดขาด สิ่งที่ควรเป็นของตระกูลลู่ก็จะยังเป็นของตระกูลลู่ ส่วนกิจการและร้านค้าของตระกูลโม่เผื่อใครจะกล้าแย่ง ก็ต้องตกเป็นของตระกูลลู่แต่ว่าคุณท่านลู่เฮาหอรานเป็นคนที่เข้าใจดีถึงแม้ทุกคนจะพูดแบบนี้แต่ในใจก็ยังคิดวางแผน คุณท่านก็แสดงท่าทีไปตรงๆว่ากิจการของตระกูลลู่ยังต้องให้ทุกคนช่วยหน่อยกิจการพวกนั้นของตระกูลโม่ตระกูลลู่ครอบครองไว้7ส่วนส่วนเหลือทุกคนเอาไปแบ่งกันเองแล้วกัน อย่างไรเสียถ้าตระกูลลู่ได้ผลประโยชน์ทุกคนก็ต้องได้ผลประโยชน์ไปด้วย ตระกูลลู่แสดงท่าทีแบบนี้นักธุรกิจพวกนี้ก็ยิ่งยิ้มหน้าบาน แต่พวกเขากลับคิดไม่ถึงว่าต่อไปทั้งเมืองเจียงหลินจะเหลือแค่ตระกูลลู่ที่เป็นใหญ่คนเดียวถ้าหากว่าจะเอากิจการพวกนี้กลับมาก็ง่ายเหมือนกับพลิกฝ่ามือ คุณท่านลู่ไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำตอนนี้ตระกูลลู่มีคนไม่พอรับช่วงดูแลต่อไม่ไหวก็เท่านั้นเอง พอตระกูลลู่เริ่มตั้งตัวกลับมาได้เผื่อคนพวกนี้จะมีช่องทางให้ต่อรองกันได้อีกหรือ ลู่ฝานไม่สนใจเรื่องพวกนี้ตอนนี้เขากำลังดูแลพ่อกับท่านอสวินด้านหลังแล้วก็ลู่เฟิงพ่อของลู่หมิงด้วย สามคนนี้บาดเจ็บหนักที่สุดในตระกูลลู่ครอบครัวของคนตระกูลลู่ทั้งหมดใช้เวลาทั้งบ่ายเพื่อซ่อมแซมหลังบ้านตอนนี้สามคนก็พักอยู่นี่ พอลู่ฝานเอายาหลายขวดป้อนให้กับลู่หาวลู่เฟิงท่านอสวินเหมือนกับเด็กกินลูกอมแล้ว ทั้งสามคนก็มีสีหน้าดีขึ้นมาหน่อยลู่เฟิงถึงกับลุกขึ้นเดินได้เลยแต่ว่าจะไม่สามารถต่อสู้กับใครได้กว่าครึ่งปีหรือ1ปีแต่ว่าปัญหานี้เป็นเรื่องเล็กๆคาดว่าอีกครึ่งปีหรือ1ปีต่อจากนี้คงไม่ต้องให้ลู่เฟิงลงมือสู้เองอีกแล้ว ลู่หาวกับท่านอสวินที่ฟื้นขึ้นมาก็มองลู่ฝานด้วยสายตาชื่นชมอย่างพอใจ โดยเฉพาะลู่หาวพอเห็นว่าลูกชายตนเองมีผลงานขนาดนี้เขาก็รู้สึกว่าตายไปก็คุ้มแล้ว ลู่ฝานยังไม่ทันได้พูดกี่คำก็ถูกลู่หาวกับท่านสวินด้านตัวออกไปพร้อมพูดว่าลู่ฝานตอนนี้นายน่าจะยุ่งมากไปทำงานเถอะพวกเราไม่เป็นอะไรหรอกรีบไปจัดการเรื่องของนายเถอะไม่ต้องมาเสียเวลากับพวกเรา ลู่ฝานก็จะพูดอะไรได้แต่ทิ้งยาไว้2 ขวดแล้วก็กลับออกมา เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 446 ลู่ฝานนับจำนวนยาที่เหลือของตนเองก็รู้สึกว่าช่วงนี้ตนเองจะต้องกลั่นยาเสียหน่อยแล้ว พอนึกถึงการที่จะกลั่นยาในหัวของลู่ฝานก็นึกถึงอาจารย์หอวูเฉินทันใดนั้นลู่ฝานก็เจอกับลู่หมิงที่จะเข้ามาดูพ่อลู่ฝานเลยขมวดคิ้วถามไปว่าลู่หมิงตอนที่กลับมาฉันได้ให้นายไปส่งจดหมายได้ส่งออกไปหรือยัง ลู่หมิงอึ้งจากนั้นสีหน้าก็แปลกๆขึ้นมาทันที เอามือคลำไปทั่วตัวสุดท้ายก็คลำจดหมายได้ที่กระเป๋าหลังกางเกงจดหมายดีๆถูกขยับจนยับยุยี่หมดแล้วหรือว่าช่วงที่ผ่านมานี้ลู่หมิงไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลยงั้นหรือถึงว่าบนตัวเขาถึงได้มีกลิ่นแปลกๆขอโทษทีพอกลับมาก็มัวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตระกูลโม่เลยลืมเรื่องที่นายบอกไปเลย ลู่ฝานรับจดหมายมาแล้วถอนหายใจพูดว่าน่าเสียดายถ้าหากว่านายส่งจดหมายนี้ออกไปตระกูลเราก็อาจจะไม่เสียหายหนักขนาดนี้ ลู่หมิงมองลู่ฝานอย่างไม่เข้าใจลู่ฝานก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากเก็บจดหมายนั้นไปแล้วพูดว่าฉันจะไปเจอคนรู้จักที่เขาซีซานเสียหน่อยบอกพวกคุณปู่ด้วยพวกเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงช้าสุดจะกลับพรุ่งนี้ พูดจบลู่ฝานก็เดินออกตระกูลลู่ไปลู่หมิงก็มองลู่ฝานเดินจากไปถึงค่อยคิดอะไรขึ้นมาได้ ให้ตายเถอะหรือว่าจะเป็นผู้ฝึกที่ไถเมียนลู่หมิงพอเข้าใจความหมายของลู่ฝานได้แล้วจดหมายฉบับนั้นจะต้องส่งไปให้ผู้ฝึกที่ไถเมียนถ้าตอนนั้นเขาได้รับจดหมายผู้ฝึกที่ไถเมียนอาจจะมาช่วยได้ทันมีผู้ฝึกที่หนึ่งคนคอยช่วยเหลือตระกูลลู่ของพวกเขาคงไม่ต้องเละเทะแบบนี้ สมควรตายจริงๆให้ตายเถอะลู่หมิงตบบ้องหูตนเองอย่างแรงเพื่อให้จำ ลูกหลานตระกูลลู่สองคนเดินเข้ามาเห็นดังนั้นเลยพูดว่าพี่ลู่หมิงอย่าโมโหไปครับคนในตระกูลตายไปมากมายขนาดนี้พวกเราก็เสียใจเหมือนกันอย่าโทษตัวเองเลยครับ ลู่หมิงตะโกนพูดว่าพวกนายจะรู้อะไรพูดจบลู่หมิงก็เดินไปยังศาลบรรพชนเขาจะไปนั่งคุกเข่าสำนึกผิดสักหลายหลายวัน ส่วนลู่ฝานก็เดินทางออกไปจากเมืองเจียงหลินมุ่งหน้าไปยังเขาซีซาน ด้วยพลังของเขาในตอนนี้เดินทางนี้เส้นทางนี้ไม่รู้ว่าเร็วไปกี่เท่า ภูเขาก็ยังเป็นภูเขาแหล่งน้ำก็ยังเป็นแหล่งน้ำเหมือนเดิม พอลู่ฝานเห็นกระท่อมของอาจารย์หอวูเฉินในใจก็หลากหลายความรู้สึก ภายใต้แสงดาวและแสงจันทร์กระท่อมถูกทิ้งให้ตั้งอยู่โดดเดี่ยว เหล้าสองไหที่หน้าประตูส่งกลิ่นหอมโชยมาทันใดนั้นประตูของกระท่อมก็เปิดออกมาชายแก่คนหนึ่งเดินออกมา ลู่ฝานนายกลับมาแล้วใช่ไหมหอวูเฉินเดินออกมาสายตามองมายังตำแหน่งของลู่ฝาน ลู่ฝานรีบเดินเข้าไปแล้วคุกเข่าลงตรงหน้าของหอวูเฉิน อาจารย์ศิษย์กลับมาแล้วหอวูเฉินยิ้มเบาๆแล้วก็ค่อยๆพยุงลู่ฝานลุกขึ้น กลับมาก็ดีแล้วดูเหมือนว่า1 ปีมานี้นายพัฒนาไปไม่น้อยเลยนะอาจารย์ภูมิใจมาก หางตาของหอวูเฉินมีรอยยิ้มแต่กลับเอามือซ้ายซ่อนไว้ด้านหลัง การเคลื่อนไหวนี้ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ก็ถูกลู่ฝานจับได้ เขาแอบมองเห็นมือซ้ายที่ดำๆของหอวูเฉิน อาจารย์มือนั่น ลู่ฝานกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่หอวูเฉินก็ลากลู่ฝานเข้ากระท่อมไปยังไม่ต้องพูดอะไรอาจารย์มีอะไรจะเซอร์ไพรส์นาย พูดไปหอวูเฉินก็โบกมือข้างเดียวทั้งกระท่อมก็สว่างจ้าเหมือนตอนกลางวัน ลู่ฝานจ้องมองไปก็เห็นว่าในกระท่อมนี้มีไข่มุกกลมๆลอยอยู่กลางอากาศแสงเก้าสีสาดส่องกันไปมาสวยมาก นี่คือลู่ฝานขมวดคิ้วถามหอวูเฉินก็พูดนิ่งๆว่านี่คือยารวมศูนย์ที่อาจารย์กลั่นไว้ให้นาย เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 447 ยารวมศูนย์ลู่ฝานบ่นพึมพำเจดีย์เสวียนเก้ามังกรที่อยู่ในตัวของเขาก็พูดออกมา พระเจ้าฉันได้เห็นยารวมศูนย์ด้วยหรือนี่วิชากลั่นยาแบบนี้ไม่ใช่หายสาบสูญไปตั้งแต่100 กว่าปีก่อนแล้วหรอกหรือ66เจ้านายผู้ยิ่งใหญ่รวยเลยนะพวกเรารวยเลยรีบเก็บมาเลยเก็บมาสิ ลู่ฝานก็ด่าเจดีย์เสวียนเก้ามังกรในใจให้มันได้เจียมตัวหน่อย หอวูเฉินยิ้มพูดว่าถูกต้องเป็นยาที่ไม่มีระดับอะไรนายเก็บมันไปเถอะ ลู่ฝานตอบรับเบาๆแล้วก็ขมวดคิ้วเก็บยารวมศูนย์เข้าไปในเข็มขัด พอเห็นว่าลู่ฝานนั้นมีเข็มขัดอากาศธาตุหนึ่งเส้นหอวูเฉินก็ยิ่งยิ้มอย่างดีใจ ดูเหมือนว่านายอยู่ในสถาบันอย่างสบายดีนะลู่ฝานถามว่าอาจารย์ครับยารวมศูนย์เม็ดนี้มีสรรพคุณอะไร หอวูเฉินยิ้มพูดว่ามันจะมีสรรพคุณอะไรก็ขึ้นอยู่กับตัวนายเองฉันไม่ได้กินมันเสียหน่อยจะไปรู้ได้ไงว่ามีสรรพคุณอะไร ลู่ฝานก็ค่อนข้างไม่เข้าใจกับสิ่งที่หอวูเฉินพูดออกมา แต่เจดีเสวียนเก้ามังกรในกายกลับหัวเราะพูดว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ในวงการผู้ฝึกที่นั้นยารวมศูนย์ถูกขนานนามว่ายาบรรลุเป็นจริงฮ่าฮ่าอาจารย์ของท่านพูดได้ไม่มีผิดคนที่กินมันลงไปเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรวันหลังท่านต้องได้ใช้มันแน่นอน ลู่ฝานก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ยาบรรลุเป็นจริงเป็นยาที่สามารถทำตามความฝันของคนได้อย่างนั้นหรือ มันเกินจริงไปหรือเปล่าถ้าฉันกินมันลงไปก็เลื่อนไปถึงเซียนบูเลยสิ โลกนี้จะมียาแบบนี้ได้อย่างไรลู่ฝานก็ไม่อยากถามเยอะในเมื่อเจดีเสวียนเก้ามังกรรู้จักอย่างนั้นวันหลังค่อยถามก็แล้วกัน สองคนนั่งอยู่ในกระท่อมหอวูเฉินยิ้มพูดว่าลู่ฝานไหนลองเล่ามาสิว่าช่วงนี้อยู่ในสถาบันเป็นอย่างไรบ้างดูจากพลังของนายแล้วคงจะได้ไปเจออะไรดีๆเยอะเลยสินะลองเล่ามาฟังสิ ลู่ฝานพยักหน้าแล้วก็เริ่มเล่าสำหรับหอวูเฉินแล้วลู่ฝานไม่มีอะไรต้องปิดบัง พอเล่าถึงตอนที่เขาไปพบกับจวนของเซียนบำเพ็ญที่และเจดีเสวียนเก้ามังกรหอวูเฉินก็ตาเป็นประกาย พอเล่าถึงตอนที่เขาฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวสำเร็จและทำให้กระบี่หนักไร้คมยอมรับเป็นเจ้านายมันได้หอวูเฉินก็ตกใจจนต้องพยักหน้าด้วยความพอใจอย่างมาก พอเล่าถึงตอนที่เขาต่อสู้ในสถาบันจนคณะตนเองได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง หอวูเฉินก็หัวเราะอย่างดีใจมากศิษย์ของฉันไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่ธรรมดาจริงๆชื่อของนายตั้งได้ดีมากลู่ฝานดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลย ลู่ฝานยิ้มเบาๆจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าอาจารย์ครับตอนที่ผมฝึกวิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุอยู่ในคณะฟ้าร้องได้ยินว่าสาขาสายฟ้าอะไรสักอย่างแล้วก็ถูกจับได้ว่าผมเป็นผู้สืบทอดของสำนักจิวเซียวนี่มันอะไรกันสาขาสายฟ้ามันคืออะไรกันเนี่ย หอวูเฉินหัวเราะสาขาสายฟ้าน่ะหรือก็พวกที่มาช่วยเหลือพวกสำนักจิวเซียวเราไงแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของรุ่นอาวุโสแล้วไม่เกี่ยวกับนายแต่ว่าพอนายเจอกับคนพวกนี้จะต้องเคารพนบนอบหน่อยอย่างไรก็รู้จักกันมานานพอที่จะไม่ลงโทษได้ก็ไม่ลงโทษไม่แน่ว่าวันหลังอาจจะได้เป็นเพื่อนกัน ลู่ฝานพยักหน้าเข้าใจคำพูดของหอวูเฉินทำให้เขาเบาใจลงไม่น้อยหลักๆคือเขากลัวว่าตัวตนของสำนักจิวเซียวจะถูกแพร่ออกไปแล้วสร้างปัญหามาให้อาจารย์ เอาเถอะปล่อยพลังวิญญาณออกมาแล้วก็อาศัยจังหวะนี้แสดงเขตวิถีของกระบี่หนักไร้คมและเจดีเสวียนเก้ามังกรเสร็จแล้วก็มาให้ฉันดู หอวูเฉินก็ตาร้อนเผาสิ่งของสามสิ่งนี้มีสิ่งไหนบ้างที่ไม่ใช่ของที่นักบูใฝ่ฝันอยากจะได้แม้แต่ผู้แดนเซียนบูผู้แดนฟ้าดินก็ยังอยากได้ คิดไม่ถึงว่าลู่ฝานจะได้มันมาครอบครองด้วยพลังระดับเพียงเท่านี้เขาช่างเป็นคนที่โชคดีมากเลยทีเดียวเป็นที่เกิดมาพร้อมกับโชคจริงๆ เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 448 ลู่ฝานได้ยินดังนั้นก็แปลงพลังปราณทั้งหมดเป็นพลังวิญญาณแล้วก็กระตุ้นเขตวิถีของกระบี่หนักไร้คม ในกระท่อมเกิดเป็นเสียงไม้ลั่นราวกับว่าถ้าลู่ฝานออกแรงมากกว่านี้อีกหน่อยกระท่อมก็จะพัง หอวูเฉินก็มองไปด้วยพยักหน้าพูดว่าดีมากไม่เลวเลยเขตวิถีของกระบี่หนักไร้คมแน่นหนามากถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องระดับของนักบูแต่เรื่องเขตวิถียังพอมองออกบ้างนิดหน่อยพลังธาตุดินเข้าเขตวิถีจากนั้นก็เปลี่ยนไปวิถีทำลายใช้วิถีเล็กเข้าวิถีใหญ่วิทยายุทธของคนคนนี้ล้ำลึกมากนายได้รับเขตวิถีของเขามาก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มีเขตวิถีนี้พอนายเข้าสู่แดนปราณชีวิตก็จะฝึกวิชาได้เร็วขึ้นมากอย่างรวดเร็ว ลู่ฝานยิ้มพยักหน้าข้อดีของเขตวิถีเขาได้สัมผัสกับมันแล้ว ในใจของเขาก็เรียกว่าไอ้ก้าวออกมาเลยนะอาจารย์ฉันเรียกนายไสหัวออกมาเลย เจดีเสวียนเก้ามังกรก็ออกมาจากกล่องของลู่ฝานอย่างไม่ค่อยพอใจค่อยๆปรากฏเป็นเจดีอยู่บนมือของลู่ฝาน สวัสดีครับอาจารย์ของเจ้านายหอวูเฉินก็ยิ้มแย้มขึ้นมาทันที เป็นภูตอาวุธที่ไม่เลวเลยนายคงจำบำเพ็ญมาเกิน100 ปีแล้วสินะ เจดีเสวียนเก้ามังกรก็ตอบไปตามตรงๆเป็น100 ปีแล้วแต่ว่าตอนนี้บาดเจ็บยังไม่หายดีไม่อาจจะปรากฏตัวออกไปทำความเคารพได้ หอวูเฉินยิ้มหยักหน้าแล้วก็เอานิ้วชี้ไปยังเงาที่ปรากฏออกมาของเจดีเสวียนเก้ามังกร ทันใดนั้นเจดีเสวียนเก้ามังกรก็รู้สึกเหมือนกับน้ำแข็งเจอกับไฟร้อนแรงควันสีขาวลอยพุ่งออกมา เสียงร้องโอดโอยดังขึ้นลู่ฝานก็มือสั่นๆไปด้วย บนตัวของหอวูเฉินก็มีพลังที่น่ากลัวปรากฏขึ้นน่ากลัวเหมือนกับเทพมารลู่ฝานก็หยุดการหายใจทันทีที่แท้เขายังมีพลังไม่พอโอกาสที่จะสัมผัสกับพลังอย่างนี้ยังไม่มีตอนนี้เขารู้สึกได้อย่างลึกๆพลังนี้มันเหมือนจะทำลายฟ้าดินเลย หอวูเฉินพูดทีละคำว่าฉันไม่สนใจว่าก่อนหน้านี้นายจะรับใช้ใครในเมื่อเข้ามาอยู่ในมือของลูกศิษย์ฉันแล้วก็ต้องตามหน้าที่เป็นภูตอาวุธที่ดีเข้าใจไหม เจดีเสวียนเก้ามังกรพูดเสียงสั่นๆว่าเข้าใจแล้วขุนพลังสุดเหนือฟ้ายิ่งใหญ่ครอบครองนิรันดร์ผู้ใหญ่โบราณก้าวน้อยเข้าใจแล้วหอวูเฉินก็เก็บพลังไปแล้วพูดว่าอย่างนั้นก็ดีที่ชี้ไปเมื่อครู่นี้น่าจะทำให้นายฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้วไม่น้อยนายกลับไปได้แล้ว เจดีเสวียนเก้ามังกรก็รีบสลายไปจิตวิญญาณกลับเข้าไปยังตันเถียนของลู่ฝานไม่กล้าส่งเสียงออกมาอีกลู่ฝานก็ยิ้มพูดว่าอาจารย์ครับไปขู่มันแบบนี้จะดีหรือครับหอวูเฉินก็พูดว่าลู่ฝานนายอายุยังน้อยไม่รู้ความร้ายกาจของโลกนี้ต่อให้เป็นภูตอาวุธที่เข้าไปอยู่ในตันเถียนของนายแล้วก็จำเป็นต้องระวังภัยไว้จะได้ไม่เกิดผลร้ายลู่ฝานพยักหน้าเบาๆในใจก็เรียกหาไอ้ก้าวหลายครั้งเจดีเสวียนเก้ามังกรสะอื้นพูดว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้อาจารย์ท่านเป็นขุนพลังสุดเหนือฟ้าฉันก็ว่าใครกันที่สามารถกลั่นยารวมศูนย์ออกมาได้น่ากลัวมากเลยที่ชี้มาใส่เมื่อครู่นี้เกือบเอาชีวิตฉันไปเลยไอหอเหยาแต่ว่าอาการบาดเจ็บก็ฟื้นฟูมาแล้วไม่น้อยเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นฉันก็ขอไปหลับไหลพักผ่อนก่อนนะพูดจบเสียงของเจดีเสวียนเก้ามังกรก็หายไปลู่ฝานก็สะดุ้งเล็กน้อยเขาได้ยินคำว่าขุนพลังสุดเหนือฟ้าอีกแล้วมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่แข็งแกร่งกว่ายอดฝีมือเซียนบูอีกงั้นหรือตอนที่ลู่ฝานกำลังครุ่นคิดหอวูเฉินก็มองพลังวิญญาณบนตัวของลู่ฝานแล้วพูดว่าลู่ฝานรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงให้นายไปฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวที่คณะหนึ่งเดียวลู่ฝานรับตั้งสติกลับมาแล้วพูดว่าเพราะว่าเพลงเต๋าหนึ่งเดียวรุนแรงอย่างนั้นหรือครับหอวูเฉินยิ้มส่ายหัวไม่ใช่แค่เหตุผลนี้ตอนนี้นายฝึกสำเร็จแล้วฉันก็จะเปิดเผยอะไรบางอย่างให้เข้ามาใกล้ๆฉันจะถ่ายทอดวิชาให้เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่449วิชาที่ว่าก็คือวิชาของผู้ฝึกที่แบ่งระดับขั้นเหมือนกับนักบูวิธีการเรียกก็ไม่ต่างกันแบ่งเป็นคาถาระดับคนคาถาระดับทิพย์คาถาระดับดินคาถาระดับฟ้าก่อนที่จะไปสถาบันสอนวิชาบูวิชาก่อที่เป็นวัตถุห้าธาตุกลายสัตว์ที่ลู่ฝานฝึกล้วนเป็นคาถาระดับคนของผู้ฝึกที่ไม่ถึงระดับทิพย์เลยมีเพียงค่ายกลทำลายห้าธาตุค่ายเล็กกับพิฆาตฟ้าดินสองวิชานี้ที่ถือว่าถึงคาถาระดับทิพย์นอกจากนี้ลู่ฝานก็ไม่ได้อะไรจากวิชาของผู้ฝึกที่เลยแต่แบบนี้ก็ไม่เลวแล้วไม่เหมือนกับวิชาของนักบูวิชาของผู้ฝึกที่นั้นหายากปกติจะสืบทอดกันปากต่อปากอาจารย์ถ่ายทอดให้ศิษย์พ่อให้ลูกไม่ค่อยเขียนลงหนังสือวางไว้ในห้องสมุดพูดได้ว่าทักษะคาถาระดับทิพย์เล่มหนึ่งเอาไปขายมีราคาแพงกว่าวิชาระดับดินเสียอีกไม่มีทางเลือกใครให้ผู้ฝึกที่ที่เป็นคนรวยละบวกกับผู้ฝึกที่มีจำนวนน้อยของที่หายากย่อมมีราคาแพงเพราะหลักการนี้แหละส่วนวันนี้วิชาที่หอวูเฉินถ่ายทอดให้กับสูงกว่าระดับทิพย์เสียอีกลู่ฝานรู้สึกได้ว่ามีอักษรยันต์โดยสัญลักษณ์ลึกลับมากมายเข้ามาในหัวของเขาตัวอักษรที่อ่านไม่ออกไหลเข้ามาในหัวของเขากลายเป็นค่ายกลราวกับลายน้ำพออวิชชาทั้งชุดไหลเข้ามาในหัวของเขาหมดแล้วทันใดนั้นเองลู่ฝานก็รู้สึกว่าพลังปราณทั้งตัวของเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังฟ้าดินโดยรอบๆก็กลายเป็นพลังมืดๆมาล้อมรอบมือของเขาอย่างกับคลุ้มคลั่งลู่ฝานรู้สึกว่าหัวของตนเองปวดมากมันปวดเหมือนกับมีคนเอากรวยแหลมมาแทงเข้าไปในหัวแล้วก็วนไปวนมาทั้งหัวตั้งสติกลั้นลมหายใจอดกลั้นต่อความเจ็บปวดแล้วอ่านวิชาให้ดีเสียงของหอวูเฉินดังขึ้นในหัวของลู่ฝานเหมือนกับสายฟ้าทันใดนั้นเองสมาธิของลู่ฝานก็นิ่งลงไม่คิดเรื่องอื่นๆพยายามอ่านวิชาที่อยู่ในหัวความเจ็บปวดก็ค่อยๆหายไปทุกครั้งที่ลู่ฝานเห็นตัวอักษรนั้นชัดเจนหรือเข้าใจหนึ่งประโยคความเจ็บปวดก็จะหายไปนิดหนึ่งและตอนที่ลู่ฝานอ่านวิชาชุดนี้หมดแล้วทันใดนั้นความเจ็บปวดก็หายไปสิ่งที่มาแทนที่ก็คือความเย็นสบายไหลจากหัวลงมาสู่แขนขาความสบายนี้ชวนเคลิบเคลิ้มอย่างมากเป็นสบายออกมาจากกระดูกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ครู่ใหญ่ลู่ฝานถึงออกมาจากความสบายตัวนั้นถึงว่ามีคนพูดไว้พอตอนที่ได้วิชาก็จะไม่สนใจข้าวปลาอาหารให้ตายในตอนเย็นเลยก็ได้มันเป็นแบบนี้นี่เองหอวูเฉินมองดูการแสดงของลู่ฝานไม่ถึงครึ่งชั่วยามลู่ฝานก็ทนความเจ็บปวดได้และอ่านวิชาได้จนจบผลสัมฤทธิ์นี้ต่อให้อาจารย์เคร่งครัดแค่ไหนก็พอใจแน่นอนตอนนั้นที่เขาฝึกวิชาชุดนี้ใช้เวลาไปตั้งหนึ่งวันเต็มๆลู่ฝานฝานค่อยๆลืมตาขึ้นตอนนี้ในดวงตาทั้งสองของเขามีแสงสีเงินแฝงอยู่ด้วยไม่นานแสงนั้นก็เก็บกลับไปลู่ฝานการหดตัวของรูม่านตาพูดชมเชยว่าเป็นวิชาที่พิสดารมากเริ่มจากวิญญาณของคนได้น่ากลัวรุนแรงมากอ่านจบไปหนึ่งรอบลู่ฝานก็พอเข้าใจวิชาชุดนี้คร่าวๆแล้ววิชานี้ชื่อว่าวิชาชิงวิญญาณสามารถควบคุมจิตใจคนควบคุมสติและทำลายจิตได้ ถ้าฝึกได้เยอะแล้วแค่ยกมือก็สามารถเอาชีวิตคนได้วิชานี้ไม่เหมือนกับวิชาอื่นไม่ต้องการพลังฟ้าดินมากนักใช้แค่พลังในตัวเท่านั้น หอวูเฉินยิ้มพูดว่าเป็นอย่างไรบ้างรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของวิชาหรือนางวิชานี้เป็นวิชาป้องกันตัวที่ผู้ฝึกชี่ทั้งหลายอยากได้ถ้าไม่ใช่เพราะระดับพลังที่จะฝึกวิชานี้มันสูงและจะถูกพลังสะท้อนกลับอย่างรุนแรงแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปนานแล้วตลกวิชาแบบนี้กลายเป็นวิชาที่หายสาบสูญไม่มีการสืบทอดแต่ว่าตั้งแต่วันนี้ไปวิชานี้จะรุ่งเรืองด้วยเงื้อมือของนาย บทที่250ลู่ฝานยิ้มพูดว่าอาจารย์ครับท่านให้ผมไปเรียนเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเหมือนว่าจะเตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ หอวูเฉินส่ายหัวนี่มันเป็นแค่การเริ่มต้นนายมีพลังวิญญาณของเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเลยไม่ต้องกลัวพลังวิชาแบบนี้สะท้อนกลับวันหลังพลังปราณของนายมีมากขึ้นบวกกับวิชาเทพไร้ขีดจำกัดอาจจะหลอมรวมวิชาพวกนี้เข้าด้วยกันพอถึงตอนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครสู้ได้ หอวูเฉินพูดถึงจุดนี้สายตาก็เป็นประกายร้อนเผา ลู่ฝานลองใช้วิชานี้ใช้วิชาชิงวิญญาณออกมาทันใดนั้นลู่ฝานก็สามารถมองเห็นวิญญาณของอาจารย์หอวูเฉิน ถูกต้องวิชานี้สามารถเห็นวิญญาณของคนได้พิสดารมาก พลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ในกายเขาส่งพลังให้วิชาชิงวิญญาณอยู่เสมอไหลเวียนได้ดั่งใจแต่ถ้าเป็นพลังปราณเขาก็จะรู้สึกว่าไม่คล่องตัวและจะถูกพลังตีกลับ เก็บวิชากลับไปลู่ฝานก็พูดว่าอาจารย์ครับหรือว่าวิชาแบบนี้ยังมีอีกเยอะ อาจารย์หอวูเฉินก็ยิ้มอย่างลึกลับมีเยอะแน่นอนอ๋อแล้วก็ฉันลืมบอกนายไปว่าวิชาชิงวิญญาณตามหลักแล้วจริงๆแล้วเป็นวิชาฝ่ายชั่วร้าย พอพูดแบบนี้ออกมาลู่ฝานก็ตกใจทันทีวิชาชั่วร้ายเขาเรียนวิชาชั่วร้ายหรือนี่ หอวูเฉินเห็นใบหน้าตกใจของลู่ฝานก็พูดว่าดูเหมือนว่านายจะรู้เรื่องผู้ฝึกชั่วร้ายมาเหมือนกันถูกต้องในสายตาผู้คนพวกเขาเป็นคนชั่วทำร้ายคนอื่นเอาประโยชน์ใส่ตนเองเป็นตัวละครที่สมควรถูกกำจัดแต่ฉันจะบอกให้นะจริงๆแล้วมีวิชาชั่วร้ายหลายอย่างที่มีพลังไม่เลวเลยเหมือนกันและก็ยังมีผู้แข็งแกร่งมีชีวิตอยู่อีกเยอะด้วยส่วนใหญ่ได้เรียนรู้หรืออ้างอิงหรือคัดลอกจากวิชาชั่วร้ายทั้งนั้นหรือกระทั่งเอามาใช้งานก็มีมากเปลี่ยนชื่อเสียก็กลายเป็นวิชาดีแล้ว ลู่ฝานกลืนน้ำลายอาจารย์ครับท่านคงไม่ใช่ผู้ฝึกชั่วร้ายหรอกนะครับ หอวูเฉินส่ายหัวยิ้มพูดว่าฉันไม่ใช่อยู่แล้วทำไมนายคิดแบบนี้ล่ะ ลู่ฝานมองหอวูเฉินแปลกๆผู้ฝึกชี่ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกมีวิชาร้ายกาจมากมายแถมยังเป็นผู้ฝึกชี่ที่บาดเจ็บหนักอีกด้วยถ้าจะบอกว่าเขาเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายลู่ฝานก็เชื่อเหมือนกัน หอวูเฉินแกล้งไอฉันไม่ใช่ผู้ฝึกชั่วร้ายหรอกลู่ฝานก่อนอื่นเลยนายอย่าเป็นเหมือนกับพวกหัวโบราณล้าหลังพวกนั้นจะสองผู้ฝึกชั่วร้ายจะต้องมองสองด้านก่อนอื่นเลยพวกเราจะต้องยอมรับว่าผู้ฝึกชั่วร้ายส่วนใหญ่จะชั่วช้าเพราะว่าวิชาที่พวกเขาฝึกนั้นเน้นจังหวะว่องไวขี้โกงยิ่งฝึกนานไปก็จะยิ่งมีผลกระทบและผลกระทบที่จะเกิดนั้นจำเป็นต้องทำลายด้วยการไปทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรอดดังนั้นพวกเขาก็เลยทำชั่วกันทุกอย่างเห็นแก่ตัวที่สุด นิ่งไปครู่หนึ่งหอวูเฉินก็พูดต่อว่าแต่ถ้ามองอีกด้านผู้ฝึกชั่วร้ายก็ได้คิดค้นวิชาที่แปลกพิสดารออกมามากมายเช่นวิชาชิงวิญญาณแล้วก็วิชามารกลืนจิตที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ได้ด้อยไปกว่าสุดยอดวิชาทั้งหลายเลยการใช้เล่ห์เหลี่ยมของผู้ฝึกชั่วร้ายนั้นทำให้พวกเขาได้พบสิ่งที่ขาดไปอีกด้านของวิชาต่างๆพวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการใช้พลังปราณและพลังชี่คิดค้นวิชาเองนี่ก็คือสิ่งที่นักบู๊และผู้ฝึกชี่ทั่วไปทำไม่ได้ ลู่ฝานเริ่มเข้าใจบ้างแล้วดังนั้นพวกเขาก็เลยมีของอะไรเอามาใช้ได้หอวูเฉินพยักหน้าพูดว่าถูกต้องและที่ฉันให้นายไปเรียนก็คือวิชาลักษณะนี้ฉันชี้แนะทางให้นายเรียกว่าเส้นทางฝึกทั้งบูและชี่แต่ทางนี้ไม่เคยมีคนเดินมาก่อนไม่รับรองว่าจะปลอดภัยดังนั้นฉันก็เลยปูทางให้นายก็คือเส้นทางที่เรียกว่าผู้ฝึกชั่วร้ายจอมปลอมนี่แหละวันข้างหน้าถ้านายเจอกับผู้ฝึกชั่วร้ายอีกก็สามารถลองหาวิชาของพวกเขาดูรวบยอดครอบคลุมถึงจะเป็นเส้นทางที่นายควรเดินอย่างแท้จริง